เว็บขั้นเทพเติมเกมราคาถูกนะครับ เติมได้หลายเกมเลย โดยเฉพาะ Free Fire RoV นะครับ หลักๆก็ Free Fire นะครับ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับ ลิงก์ด้านล่างปักหมุดเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire วันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นกิจกรรม ของแบบว่าที่เราต้องเล่นนะครับเพื่อแบบว่าได้ โทเค็นนะครับมาแลกแพ็คเสียงนะครับ แล้วก็เป็นทางด้าน ให้เราแบบเข้าเล่นจริงๆ บิดมันสนั่นเมืองนะครับ แต่บอมเข้าไปเล่นแล้วนะครับ2เกมก็ไม่ขึ้นนะครับ มันน่าจะบั๊กอยู่
โอเค เดี๋ยวเราไปอยู่หน้า ID กันเลยดีกว่านะครับว่า ID เข้าได้หรือเปล่านะครับลองดูนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเนาะก็ยังไงก็รอดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็อย่าลืมนะครับเว็บนี้บอกเลยว่าสุ่มได้จริงนะครับทุกคนเนาะก็มีแจก ID ไปแล้ว500กว่า ID นะครับทุกคนเนาะก็ไม่เชื่อไปดูหน้าเพจได้นะครับเนาะหลักๆก็ประมาณนี้ครับโอเคครับก็นี่เลยนะครับ ID ปักธงนะครับใครที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้อยากลองเล่น ID ปักธงนะครับก็ลองสุ่มได้ดูนะครับบอกเลยว่าใครดวงดีอาจจะรอบเดียวได้เหมือนพี่บอมนะครับเนาะก็บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะครับลองคุ้มดูนะครับบอกเลยว่าสุดๆเลยนะครับเนาะก็ลองสุ่มดูครับคลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอย่าลืมนะครับเป๊ปปี้นุกเกอร์นะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยครับ
นะครับเนี่ยเขาบอกว่าเล่นได้ตั้งแต่ตี 4นะโอ้โหนะฮะตี 4ถึงวันที่ 7เลยนะฮะ เดือนหน้าเลยยาวๆเลยนะครับผมเนาะก็ให้เราเล่น 20 เกมนะครับเราก็จะได้โทเค็นทั้งหมด 15 โทเค็น ก็แค่เข้าไปเล่นครับนะสนุกนะ เราเล่นเพื่อเอามอเตอร์ไซค์ครับเข้าไปเลยปั๊บ วิธีเล่นง่ายๆครับเป็น Craftland นะครับเข้าไปปึ้มแบบนี้เลยนะฮะ เข้าไปก็ ไปสะสมทองหรือว่าเหรียญครับ มันจะมีเหรียญนะครับตรงข้างบนขวาเห็นปะ ยอมได้150แล้วบอมแพ้ไปเกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งนะฮะแล้วก็ เราสามารถเพื่อที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ได้นะครับนะ ฮะ รอได้เลยครับนี่เราแต่งตัวชุดนักแข่งมาละ เดี๋ยวจะแต่งตัวเปรี้ยวๆก็ได้นะคุณดูนะเรายืนรอแบบนี้เลยนะโคตรเท่นะฮะรอเวลานับถอยหลังแล้วเราก็เตรียมพร้อม3 2 1ครับประมาณนี้ฮะ ไป เนี่ยฮะเกิดใหม่ ปื๊ด จริงแล้วครับอัตโนมัติก็ได้นะ ไฟแดงมันจะหยุดเองนะครับ มันจะหยุดเอง เขียวมันก็จะไป โอ้เราไฟแดงเยอะ เขาเราไฟแดงเยอะ เอาเขาไม่มีไฟแดงเลย เอาไฟแดงเต็มเลยอ่ะ ดูไฟแดงเต็มเลยอ่ะดูดิปะ อันนี้เราก็ขับแบบนั้นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเรามีแต่คนป่าแป้ง แบ๊ะ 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 อ้าว มีคนมอเตอร์ไซค์คว่ำแบ๊ะ จริงๆแล้วตรงนี้ห้ามชนนะแต่เราก็ ไปเลย อ๊บ อันนี้ไม่ขึ้นดีที่สุดครับ ชนะแล้วอย่าเพิ่งแดง แบบนี้ครับ ปั๊ม อันนี้เลย วิกตอรี่นะฮะเราจะเล่นอีกเกมก็รอครับเนี่ยเราก็จะได้เหรียญเยอะๆเนี่ยเพื่อสะสมไปทีละเกมละเกม แล้วก็ไปแข่งครับอันนี้จะตัวแรงเลยนะฮะ ตัวแรงยังไม่เท่ากันนะครับดูดิ ปึ๊บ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 แล้วก็สะสมเหรียญไปเรื่อยๆ แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆครับเนี่ย นี่จบว่าเสมอนะฮะปั๊บเดี๋ยวดูว่าขึ้นหรือเปล่านะฮะ นี่จบแล้วนะหนึ่งเกม ปั๊บ ขึ้นละนะฮะนี่ปะ ตอนแรกผมเล่นไปแล้วมันบั๊กอยู่เล่นไปตั้งหลายเกมนะฮะขึ้นแล้วปั๊บนะฮะ แล้วเราก็โทเค็นมาแลกรับแพ็คเสียงพี่ยัดได้นะครับเนี่ยแล้วก็เล่นให้มันจบ แค่นั้นเองครับเนี่ย ครับแลนปั๊มนะฮะ เนี่ย เราแชมป์แบบเนี้ยเดี๋ยวดูนะฮะ รอดูนะครับว่าน้องเขาจะกดออกหรือเปล่านะครับถ้าไม่กดออกเนี่ย มันจะต่ออีกเกมหนึ่งนะฮะ มันต้องขึ้นว่าเสมอนะไอ้นั่นน่ะเสมอหรือว่าแพ้อะไรเงี้ย นี่ผมไม่ได้กดนะเดี๋ยวเราดูนะฮะ ปั๊ม เข้าไหมเนี่ยมันจะพาเราเข้าไปนะฮะ เห็นปะ มันจะพาเข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่ง กฎของเขาผมไม่แน่ใจว่าต้องเล่นกี่เกมนะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อน แต่ว่าต้องชนะ2ตาติด หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ต้องลองครับ2ใน3นี่แหละฮะลอง โอ้เขาไฟแดงเยอะ โอกาสของเรามาถึงแล้ว 2ใน 3ป่ะ ลองก็รู้ครับ นี่ชนะ2เกมแล้วนะฮะไม่มีบอกนะฮะไม่มี ถ้า2ปุ๊บน่าจะชนะเลยนะครับอ๋อน่าจะ2ใน3นะฮะ โอเคจะได้สรุปได้ แบบนี้ โอเคครับวิธีการเล่นนะฮะ ต้องชนะ2ใน3นะครับ2ตาปุ๊บมันจะสรุปให้เลยนะครับแต่ถ้าเราแพ้เนี่ยเกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งมันจะต่อให้เกมหนึ่งนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเราต้องไปเล่นนะครับเราจะได้โทเค็นมานะครับ20เกมนะครับเราจะได้โทเค็นเด้อนะครับ ง่ายง่ายกว่าเก็บเวลาตรงนี้แต่เก็บเวลาตรงนี้ได้แน่นอนนะครับตรงนี้แต่ต้องเล่น4นะครับ โอเคหลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่น หาโทเค็นนะครับสามารถแลกรถแล้วก็แลกแพ็คเสียงนะครับผมเนาะโอเค หลักๆประมาณนี้ครับกิจกรรมอื่นก็ไม่มีอะไรมากนักนะฮะมีแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็กิจกรรม ลดราคาตรงนี้เติมแล้วก็ได้5โทเค็นโทเค็นกลางนะครับ แล้วก็มี Lucky Royale นะครับลด แบบว่าเขาเรียกยังไงโทเค็นกลางนะครับเนี่ยปะก็จะมีลดราคาให้นะครับนี่ ก็จริงๆแล้วก็ดูตามหน้ากิจกรรมก็ได้ครับ มันจะเห็นนะครับเนี่ยสิ้นเดือนรับส่วนลดการหมุนนะครับรอบแรกเท่านั้นนะครับเนี่ย ลดนะครับผมเนาะโอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วยนะบ๊ายบายครับ